ตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วนโทลเวย์นะครับซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่รถค่อนข้างจะติดขัดครับเนื่องจากว่าด้านล่างขณะนี้ช่องทางขาออกนั้นนะครับก็มีรถค่อนข้างหนาแน่นประกอบกับน้ำบริเวณด้านล่างนั้นท่วมค่อนข้างที่จะสูงบริเวณพื้นผิวจราจรเดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันนะครับ นี่คือภาพด้านล่างนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีรถ อยู่คันหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพในช่องทางขาออกนะครับระดับน้ำก็สูงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่บริเวณนี้ก็คือเป็นศูนย์ อีซูซุนะครับ บริเวณนี้อยู่แถวรังสิตนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าด้านในนั้นมี น้ำท่วมบนพื้นผิวการจราจรกะสายตาประมาณนี้น่าจะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับขณะที่ด้านข้างอีซูซุนั้นก็มีการระบายน้ำออกมานะครับเนื่องจากว่าด้านในมีน้ำท่วมขังแล้วไปดูกันอีกนิดนึงนะครับภายในซอยนี้ น่าจะเป็นซอยที่อยู่ข้างๆกับอีซูซุนะครับ ด้านในก็ยังมีที่พักอาศัยนะครับอยู่หลายครัวเรือนเหมือนกันแล้วก็ระดับน้ำบริเวณซอยแห่งนี้นะครับ ผมเห็น อยู่ประมาณสองคนตอนนี้นะครับระดับน้ำเกือบถึงเข่าแล้วนะครับ จำเป็นที่จะต้องฝ่าน้ำออกมาด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณเส้นทาง ลงจากดอนเมืองโทลเวย์นะครับ ขณะนี้รถค่อนข้างที่จะติดขัดเลยทีเดียวครับ ไปดูทางฝั่งขาเข้าบ้างนะครับขาเข้าตอนนี้ยังคงใช้การได้ไม่ปกติมากนักเนื่องจากว่ามีรถบัสจอดอยู่บนสี่ช่องทางการจราจรนะครับขณะที่ช่องทางขาออกเพื่อมุ่งหน้าไปที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก็ค่อนข้างที่จะมีรถค่อนข้างเยอะแล้วก็มีรถลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับคาดว่าสาเหตุที่ทำให้รถติดบริเวณบนทางด่วนโทลเวย์เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั้นก็เกิดมาจากการที่ด้านล่างมีระดับน้ำค่อนข้างสูงทำให้การจราจรด้านล่างนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดเลยทีเดียวครับ